วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านถ่ายรูป GTAV FiveM ที่เน้นความน่ารักสดใสสำหรับวัยรุ่น บอกไว้ก่อนว่าสาวๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านถ่ายรูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ต้องไม่พลาดยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไป ไปดูกันเลย และแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนะครับผมร้านชื่อร้านว่า Bubble Bee นะครับผมราคาเนี่ยภาพเดี่ยวจะอยู่ที่ สามสิบ บาทนะภาพคู่ก็อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับนะ My Fake คือภาพแบบนี้ฮะเป็นภาพน่ารักสำหรับภาพโปรไฟล์คือพื้นหลังจะตัดเป็นสีเดียวนะครับไม่มี เห็นไหมจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า My Fake นะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นราคาก็ได้ สามสิบ บาทและ หกสิบ บาทนะครับผมนะครับแล้วก็ขนาดจอเนี่ยบวก ห้า บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณว่าปกนะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอที่มันเป็นขนาดใหญ่หรือเปล่าอ่าขนาดหน้าใหญ่ที่มันเป็นแบบอ่าหน้าจอ เนี่ย นะครับจอคอมเนี่ยนะฮะก็บวกอีกห้าบาทนะครับ Look and me นะครับอันนี้ก็จะเป็น สามสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะครับยังไงก็เป็นเฉดสีหรือว่าลักษณะภาพก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า คุณผู้ชมต้องการแบบไหนนะครับทีนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูไฟล์ตัวอย่างกันดีกว่านะครับว่า ไฟล์ตัวอย่างนั้นมีอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็น ภาพ เฉดที่เป็นแบบสดใสสดใสนะครับสำหรับของคุณผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย บอกได้เลยว่าขนาดผมเองเนี่ยผู้ชายนะผมยังชอบเลยอ่ะเออจะไปเหลืออะไรถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเออจริงเปล่า นี่น่ารัก น่ารักสุดๆนะน่ารักโคตรๆดู วัยใสนะครับใครที่อายุประมาณสัก ประมาณสักสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอืมแล้วก็รวมไปถึงอายุโตๆอย่างเราเราเนี่ยนะ ก็ชอบใสๆอย่างนี้แหละนะฮะอืมน่ารักดีนะมุตะมิ โอ้โอ สุดยอด ดุดันนะแต่น่ารัก นี่สิโอ้ยคุณผู้ชม นี่ดีโคตรน่ารักเลยผมจ้องหน้าเขาแบบ ขนาดเป็นตัวการ์ตูนนะต้าเป็น ผู้หญิงสวยแบบนี้นี่ ผมจะจ้องขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ย หลงประเด็นไปละนะครับไปไปดูส่วนของ dark ดีกว่านะคือแบบเน้นความทะมึนนี่ ขึมเห็นปะ ว้าวสวยนะคุณผู้ชมครับร้านนี้โดนใจผมเลยนะผมคิดว่าน่าจะโดนใจหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลยเหมือนกันนะครับผม มาในด้านนี้กันดีกว่านะครับโอ้ยบอกไว้ก่อนว่าชุดเชิ้ตนี่แบบทรงผมทรงผมม็อบไอ้เขาเรียกม็อบไม่ใช่ม็อบ เรียกว่าพ็อปนะพ็อปหญ้าพ็อปต้นมงต้นไม้อยู่ด้านหลังสวยมากนะครับนี่ถ่ายคู่กับท้องฟ้าแบบนี้ ว้าวคือทรงผมก็น่ารักด้วยนะครับแต่งการแต่งหน้าทาปากลิปสติกนะครับแววตานะครับคิ้วนะ เห็นไหมขนตานะครับรายละเอียดของขนตา น่ารักโคตรบอกเลยนะครับ นี่น้ำย่อยน้ำย่อยน้ำย่อย และนี่นะครับ ในช่วงนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นเดือนอ่าแห่งเดือนธันวานะครับเป็นช่วงวันคริสต์มาสนะครับภาพคู่ก็มีครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้ภาพคู่ นี่ นี่ขนาดภาพคู่ใส่ภาพแก๊งแบบถ่ายรูปตอนช่วงอะไรเนี่ยคือจะแสงตรงด้านหน้าเนี่ยโอ้สวยงามนะครับสดใสสดใสแบบนี้สดใสไหมล่ะ อือหือบอกไว้ก่อนว่า เยอะจริงๆฮะผลงานของเขาเนี่ย บอกไว้เลยว่า โหถูกใจ ราคานี้ที่ผมพูดไปเนี่ยไม่แพงนะคุณผู้ชมราคานี้ไม่แพงนะครับกับคุณภาพของภาพแบบนี้นะโอ้โห คุ้ม คุ้มค่าฮะคุ้มค่า นะครับผม ยังไงก็ผมทิ้ง ลิงก์ที่ใต้คลิปไปแล้วนะครับยังไงก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับไปสั่งทำกันได้เลยนะครับแล้วก็ดูเรื่องของการประกาศจากทางร้านด้วยแล้วกันนะครับรายละเอียดของร้านนะครับยังไงก็มาอ่านดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอ๋อ ถ้าหากว่าใครที่มาถ่ายร้านนี้แล้วยังไงก็ฝากมารีวิวกันด้วยนะครับว่าพึงพอใจขนาดไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องไปละบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ